สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมสุรชัยแซ่หวัง วิเคราะห์ฟุตบอลประจำอังคารที่ 14 มีนาคม 2566 นะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลค่อนข้างน้อยนะ แต่ก็เป็นบอลใหญ่ด้วยนะครับ เป็นทางด้านยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ2คู่นะ มีแมนซิตี้แล้วก็ปอร์โต้นะครับ แล้วก็หยิบมาฝากทั้งหมด 5 คู่นะครับวันนี้นะบอลค่อนข้างน้อยนะแต่ก็ยังมีพอมีอยู่บ้างนะครับคู่แรกวันนี้นะครับแมนซิตี้เจอกับไลป์ซิกนะครับแล้วก็ปอร์โต้เจอกับอินเตอร์มิลานนะครับมิลวอลเจอสวอนซีนะครับแล้วก็วัตฟอร์ดเจอกับเบอร์มิงแฮมคู่ที่5นะครับมิดเดิลสโบเจอกับสโต๊กซิตี้นะครับทั้งหมด5คู่ก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมแจกเงินมา200 บาทยังมีให้ร่วมสนุกกันเช่นเคยนะครับกิจกรรมติดตามได้ที่ท้ายคลิปเลยนะครับก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์คู่นี้กันนะครับผมขอฝากรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับใครที่สนใจทีเด็ด VIP คู่ทีเด็ดฟุตบอลต่างๆนะราคาสูงต่ำน้ำไหลยังไงก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ไลน์แอดตอง S365 นะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะสำหรับคอบอลทุกท่านนะครับเข้าฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับมาเริ่มที่คู่แรกกันเลยนะครับเรอัลมาดริดเจอกับลิเวอร์พูลนะครับแข่งที่สนามซานติอาโกเบร์นาบิวนะครับบ้านของเรอัลมาดริดนะครับแข่งขันในเวลาตี 3นะครับ5เกมล่าสุดของเรอัลมาดริดนะครับแพ้1เสมอ2ชนะ2นะครับ1เกมที่แพ้ก็แพ้บาร์เซโลนาในโกปาเดเลนะครับแล้วก็มี2เกมที่เสมอแอตมาดริดแล้วก็เรอัลเบติสในลีกนะครับ2เกมที่ชนะก็คือลิเวอร์พูลแล้วก็เอสปันยอนนะเพราะว่าเกมแรกเจอกันในบ้านของลิเวอร์พูลนะเป็นทางด้านเรอัลมาดริดเอาชนะมาได้5-2นะครับแล้วก็เกม5เกมในบ้านนะครับของเรอัลมาดริดนะแพ้1เสมอ1แล้วก็ชนะ3นะครับ1เกมที่แพ้ก็เป็นบาร์เซโลนานะแล้วก็เรอัลมาดริดแอตเลติโกมาดริดนะครับที่เสมอแล้วก็มีเกมที่ชนะนั่นก็คือเกมล่าสุดนะครับชนะเอสปันยอนมา3-1นะครับทางด้านลิเวอร์พูลผู้มาเยือนนะครับ5เกมล่าสุดแพ้2เสมอ1ชนะ2นะครับ2เกมที่แพ้มาดริดแล้วก็บอร์นมัธในเกมล่าสุดนะแพ้บอร์นมัธไป 1-0นะครับแล้วก็1เกมที่เสมอก็เสมอคริสตัลพาเลซนะ 0-0นะครับ2เกมที่ชนะทางด้านวูมตันแล้วก็แมนยู 7-0นะครับ5เกมเยือนของลิเวอร์พูลนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแพ้3เสมอ1ชนะ1นะครับ3เกมที่แพ้วูมตันไบรตันแล้วก็บอร์นมัธในเกมล่าสุดนะ1เกมที่เสมอก็คือคริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็มี1เกมที่ชนะก็คือนิวคาสเซิลนะ2-0นะครับ2ทีมนี้นะครับเจอกัน5ครั้งหลังสุดนะเป็นทางด้านเรอัลมาดริดชนะ4แล้วก็เสมอกันไป1ครั้งนะครับลิเวอร์พูลสู้ไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชิงแชมป์หรือว่าเจอไปการในเจอรอบแบ่งกลุ่มหรือรอบเพย์ออฟก็ตามนะครับลิเวอร์พูลสู้ไม่ได้เลยนะครับครั้งล่าสุดเนี่ยนะเกิดขึ้นเมื่อวันที่22นะครับเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นี่เองนะที่ผ่านมานะครับเจอกันในบ้านของลิเวอร์พูลก่อนนะลิเวอร์พูลนำไปก่อน 2-0 นะครับนอกนั้นก็เป็นทางด้านเรอัลมาดริดทะลัวนะครับรัวยิงเลยนะ5-2นะครับทำให้เกมแรกเจอกันในบ้านของลิเวอร์พูลเนี่ยเรอัลมาดริดชนะมาได้มาก่อนนะ 5-2 ทำให้เกมนี้เล่นสบายนะมันเจอในบ้านของเรอัลมาดริดนะครับราคาเปิดมานะเรราคาเปิดมาวันนี้นะครับมาที่เจ้าบ้านนะครับลิเวอร์พูลต่อแค่ไอ้เจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับต่อแค่ปอเองนะครับแล้วก็ราคาไหลลง ไหลขึ้นมาที่ครึ่งลูกนะครับคือไหลมาที่ครึ่งลูกแล้วก็ไหลลงมาที่ปอเช่นเดิมนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่3ลูกนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นง่ายเล่นสบายนะไม่ค่อยกดดันนะครับว่าเกมที่แล้วมันตูดมาเยอะเกินนะ 5-2 นะครับทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีสิทธิ์น้อยมากๆนะที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับแต่ว่าวันนี้ผมว่าลิเวอร์พูลไม่น่าแพ้ ทางด้านเรอัลมาดริดในบ้านนะครับน่าจะสู้แบบยิบตานะแล้วก็น่าจะมีความมั่นใจ เกมที่ชนะแมนยูมาด้วยนะถึงอาจจะแพ้บอร์นมัธไปด้วยก็ตามแต่นะถึงว่าวันนี้ลิเวอร์พูลไม่น่าแพ้กลับออกไปนะครับน่าจะเสมอกันหรือว่าลิเวอร์พูลชนะสัก1ลูกอะไรประมาณนี้นะครับคู่แรกนะให้ไปต่อทางให้ไปลองทางด้านลิเวอร์พูลนะครับมาต่อที่คู่ที่2ต่อเลยนะครับเป็นนาโปลีเจอกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแข่งขันที่สนามดิโก้มาโรน่านะครับ บ้านของนาโปลีนะครับแข่งขันในเวลาตี 3นะครับ5เกมล่าสุดของนาโปลีนะครับแพ้1แล้วก็ชนะ4นะครับ1เกมที่แพ้ก็คือแพ้ลาซิโอนะครับในลีกนะตอนนั้น4เกมชนะมาชนะซาโซโลนะครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในเกมแรกนะชนะแฟรงก์เฟิร์ตมา 2-0 นะครับแล้วก็มีชนะเอมโปลีแล้วก็เกมล่าสุดนะครับชนะอตาลันตา 2-0 นะครับ5เกมในบ้านของนาโปลีนะครับแพ้2ชนะ3นะครับ2เกมที่แพ้แพ้โคมเนเซ่ในลีกในบอลถ้วยนะแล้วก็มีแพ้ลาซิโอในลีกนะครับแล้วก็3เกมชนะทางด้านโรม่าโคเมเนเซ่แล้วก็อตาลันตาในเกมล่าสุดนะครับทางด้านผู้มาเยือนนะครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต5เกมล่าสุดนะครับแพ้2เสมอ2ชนะ1นะครับ1เกมที่ชนะก็คือวันเดอร์เบเมนในเกมที่5นั่นเลยนะครับแล้วก็ไม่ชนะใครมา4เกมติดแล้วนะครับสำหรับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ2เกมที่แพ้แพ้ไลป์ซิกแล้วก็นาโปลีนะครับแล้วก็2เกมที่เสมอล่าสุดนะเสมอกับวบวก 2-2 แล้วก็สตุตการ์ด 1-1 นะครับ5เกมเยือนของแฟรงก์เฟิร์ตยิ่งไม่ดีใหญ่เลยนะครับไม่ชนะใครเลยนะแพ้2เสมอ3นะครับ2เกมที่แพ้แพ้ไลป์ซิกแล้วก็โคโลนนะครับแล้วก็3เกมที่เสมอนะ เสมอไฟบวกไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็เวิร์บวกนะครับ2ทีมนี้นะครับเจอกัน3ครั้งนะครับเป็นไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตชนะ2แล้วก็นาโปลีชนะ1นะครับ เกมที่ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตชนะนั่นเป็นรอบเป็นยูฟ่าคลับนะเป็นน่าจะเป็นบอลถ้วยยุโรปนะเป็นยูฟ่าคัพนะครับเป็นแฟรงก์เฟิร์ตชนะทั้ง2ครั้งเลยนะเจอกันในบ้านของนาโปลีแฟรงก์เฟิร์ตก็ชนะเจอกันในบ้านของแฟรงก์เฟิร์ตแฟรงก์เฟิร์ตก็ชนะนะครับ1-0ทั้ง2ทีม2เกมเลยนะครับแต่ว่าเมื่อวันที่22ที่ผ่านมานะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเป็นทางด้านนาโปลีชนะมาก่อนในเลกแรกนะครับ2-0ในบ้านของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับซึ่งวันนี้เจอในบ้านของนาโปลีนะค่อนข้างเล่นง่ายนะสำหรับนาโปลีวันนี้นะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาให้นาโปลีต่อที่1ลูกนะครับ แล้วก็ราคาไหลไปที่ลูกควบลูกครึ่งแล้วนะครับส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งนะแล้วก็ราคาสูงต่ำนี่เปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับซึ่งวันนี้นะนาโปลีเล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วก็แรงกดดันไม่มีนะครับเพราะว่าชนะมีตุนมาแล้ว2เม็ดในมือเน้นๆนะครับแล้วก็เล่นในบ้านด้วยนะ ฝ่ายที่จะเหนื่อยน่าจะเป็นแฟรงก์เฟิร์ตมากกว่านะครับแล้วก็น่าจะ เรียกว่าไงน่าจะท้อนะถ้าเม็ดแรกยังไม่มาในช่วงต้นเกมก็น่าจะท้อนะสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตนะรูปเกมวันนี้ก็น่าจะอึดอัดน่าจะเป็นที่อึดอัดของแฟรงก์เฟิร์ตน่าดูนะครับส่วนนาโปลีน่าจะเล่นง่ายมากๆนะครับน่าจะเล่นเข้าขาพอสมควรนะเหมือนที่เคยเล่นกันที่ผ่านมาเพราะว่าในลีกเองก็ ใช้ได้นะสำหรับนาโปลีน่าปีนี้น่าจะแชมป์แล้วนะครับซึ่งวันนี้1ลูกของนาโปลีเนี่ยผมว่าไม่น่ามีปัญหานะสำหรับ ราคาเปิดมาแบบนี้นะครับน่าจะเล่นง่ายเล่นสบายไม่เครียดไม่กดดันนะครับ1ลูกมีแน่นะสำหรับนาโปลีนะครับคู่ที่2นะให้ไปต่อทางด้านนาโปลีนะครับมาต่อที่คู่ที่3ต่อเลยนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลางสัปดาห์นะครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับเจอกับคริสตัลพาเลซนะแข่งขันที่สนามอเมริกันเอ็กเพรสคอมมูนิตี้นะครับบ้านของไบรตันนะแข่งขันในเวลา 2:30 น.นะครับไบรตันแข่งไปแล้วทั้งหมดนะครับ24 เกมชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ 7 นะครับได้ 45 เสีย 31 มีอยู่ 39 คะแนนอยู่อันดับ 7 ตอนนี้นะครับแข่งน้อยกว่าพวกแล้วนะแข่งแค่ 24 เกมเองนะครับ แล้วก็ผู้มาเยือนนะครับคริสตัลพาเลซแข่งไปทั้งหมด 26 เกมนะแข่งมากกว่า 2 เกมนะครับชนะ 6 เสมอ 9 แพ้ 11 นะครับได้ 21 เสีย 33 มีอยู่ 27 คะแนนอยู่อันดับ 12 ตอนนี้นะครับ5เกมล่าสุดของไบรตันนะครับแพ้ 1 เสมอ 2 ชนะ 2 นะครับ1เกมที่แพ้แพ้ฟูลแลม 1-0 นะแล้วก็ 2 เกมที่ เสมอนะครับเสมอคริสตัลพาเลซในเลกแรกที่ผ่านมานะครับแล้วก็เสมอลีดยูไนเต็ด 2-2 นะในเกมล่าสุดนะครับก็ 2 เกมที่ชนะสโต๊กซิตี้ใน FA คัพแล้วก็เวสต์แฮม 4-0 นะครับ5เกมในบ้านของไบรตันถือว่าฟอร์มดีมากๆเลยนะครับแพ้แค่เกมเดียวเองนะแพ้ฟูลแลมนะครับแล้วนั้น4เกมชนะหมดเลยนะครับชนะลิเวอร์พูลทั้ง2เกมเลยนะครับเพราะว่าเจอลิเวอร์พูล2ครั้งนะในลีกแล้วก็ในบอลถ้วย FA ครับนะครับก็ชนะมาได้ทั้ง2รอบเลยนะครับแล้วก็มีชนะบอร์นมัธนะแล้วก็เกมล่าสุดชนะเวสต์แฮมในบ้านมาได้4-0นะครับทางด้านคริสตัลพาเลซผู้มาเยือนนะครับ5เกมล่าสุด แพ้ 2 แล้วก็เสมอ3นะครับ2เกมที่แพ้ก็คือแมนซิตี้ในเกมล่าสุดแล้วก็แอสตันวิลล่านะครับ3เกมที่เสมอลิเวอร์พูลเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ไบรตันนะครับ5เกมเยือนของพาเลซนะครับเสมอ 1 แพ้ 3 ชนะ 1นะครับ3เกมที่แพ้ก็คือเชลซีนะครับ แมนยูแล้วก็แอสตันวิลล่าในเกมล่าสุดนะแล้วก็มีเสมอทางด้านเบรนท์ฟอร์ด 1-1 นะ1เกมที่ชนะก็คือบอร์นมัธนะครับ2ทีมนี้นะครับเจอกัน5ครั้งหลังสุดนะเป็นทางด้านคริสตัลพาเลซชนะ1แล้วนั้นเสมอหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นการเสมอกันด้วยสกอร์ 1-1 ทั้ง4เกมเลยนะครับ มีเกมเดียวที่ มีผลชนะใน5เกมหลังนะครับเป็นคริสตัลพาเลซชนะมาได้เมื่อวันที่23เดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 นะครับเป็นคริสตัลพาเลซชนะมาได้2-1แต่ตอนนั้นบอร์นมัธก็เป็นทีมเล็กๆนะที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับก็ยังไม่มีฟอร์มที่ดีแบบนี้นะครับแต่ว่าหลังๆมานี่ไบรตันฟอร์มดีมากๆนะครับแล้วก็3เกมล่าสุดนะ ไปเสมอกันหมดเลยนะครับ 1-1 ทั้ง3เกมเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมว่าสนุกแน่นอนน่าเจอกันในบ้านของไบรตันแล้วไบรตันฟอร์มดีมากๆนะครับต่างจากพาเลซนะฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทำให้วันนี้นะครับเหรียญราคาเปิดมาให้ที่เจ้าบ้านไบรตันนะครับต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับต่อแรกนะเปิดมาที่ครึ่งควบลูกไหลไปที่1ลูกนะครับแล้ว1ลูกไหลไปที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับราคาไหลแบบเทกระจาดไปฝั่งไบรตันหมดเลยนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับราคาไหลแบบนี้ก็เห็นที่ไม่กล้าขวางแล้วล่ะครับนะราคาไหลแบบนี้นะครับน่าอันตรายมากๆนะสำหรับวันนี้นะสำหรับไบรตันนะครับวันนี้เชื่อว่าไบรตันน่าจะทำได้นะครับ1ลูกนี่มีให้เห็นแน่นอนนะครับสำหรับพาเลซเนี่ยช่วงหลังมายิงประตูไม่ค่อยได้แล้วก็ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับต่างจากพาเลซนะต่างจากทางด้าน ไบรตันนะครับเพราะว่าเกม4เกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะมาได้4-0นะครับซึ่งวันนี้เชื่อว่า1ลูกพาเลต1ลูกของไบรตันเนี่ยไม่น่ามีปัญหานะครับคู่ที่3นะให้ไปต่อทางด้านไบรตันเอ็นโฮออเบียนนะครับมาต่อในคู่ที่4ต่อเลยนะครับเซาแธมป์ตันเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับแข่งขันสนามเซนต์แมรี่สเตเดียมบ้านของเซาแธมป์ตันนะครับแข่งขันในเวลา 02:30 น.นะครับเซาแธมป์ตันแข่งไปแล้วทั้งหมดนะครับ26 เกมชนะ6เสมอ4เสีย16นะครับได้20เสีย41มีอยู่22คะแนนอยู่อันดับ20ตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าท้ายตารางบ๊วยเลยนะครับน่าจะถ้าเป็นแบบนี้น่าจะตกชั้นนะสำหรับเซาแธมป์ตันน่าจะเป็นฤดูกาลแรกที่เซาแธมป์ตันตกชั้นนะครับ และก็ผู้มาเยือนนะครับเบรนท์ฟอร์ดแข่งมาทั้งหมด25 เกมนะครับแข่งน้อยกว่า1เกมนะชนะ9เสมอ11 4แพ้5นะครับได้40เสีย33มีอยู่38คะแนนอยู่อันดับ9ตอนนี้นะครับเกมล่าสุดของเซาแธมป์ตันนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มเริ่มกลับมาแล้วนะเสมอ1แพ้2ชนะ2นะครับ2เกมที่แพ้กิมบี้ทาวน์แล้วก็ลีดยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เกมล่าสุดเสมอกับแมนยูมาได้0-0ในบ้านของแมนยูนะซึ่งวันนั้นแมนยูโดนใบแดงจาก กาเซเมโร่นะครับแล้วก็2เกมที่ชนะนะครับชนะเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็เชลซีนะครับ5เกมในบ้านของเซาแธมป์ตันนะครับแพ้3ชนะ2นะครับเริ่มมีชนะมาบ้างแล้วนะสำหรับเซาแธมป์ตันนะครับฟอร์มเริ่มฟื้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ3เกมที่แพ้นะครับแพ้กิมบี้ทาวน์วูล์ฟแฮมป์ตันแล้วก็นิวคาสเซิลในคาราบาวคัพนะครับแล้วก็มี2เกมที่ชนะนะชนะแบล็กพูลนะครับแล้วก็เกมล่าสุดชนะเลสเตอร์มาได้1-0นะครับทางด้านผู้มาเยือนนะครับเบรนท์ฟอร์ด5เกมล่าสุดแพ้1เสมอ2ชนะ2นะครับ1เกมที่ แพ้นะแพ้เอเวอร์ตันในเกมล่าสุดนะครับแล้วก็มี2เกมที่เสมออาร์เซนอลแล้วก็คริสตัลพาเลซนะครับ2เกมที่ชนะก็คือฟูลแลมแล้วก็เซาแธมป์ตันนะครับ5เกมเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับแพ้1เสมอ2ชนะ2นะครับ1เกมที่แพ้เอเวอร์ตันนะครับ2เกมที่เสมอก็คืออาร์เซนอลแล้วก็ลีดนะครับ2เกมที่ชนะ ก็คือเวสต์แฮมแล้วก็แมนซิตี้นะครับ2ทีมนี้นะครับเจอกัน5ครั้งหลังสุดนะเป็นทางด้านเซาแธมป์ตันชนะ1เบรนท์ฟอร์ดชนะ3แล้วก็เสมอไป1ครั้งในเกมกระชับมิตรนะครับนอกนั้นค่อนข้างที่จะหนักไปทางเซาแธมป์ตันหนักไปทางเบรนท์ฟอร์ดซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า2เกมล่าสุดเจอกัน2ปีในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เจอกันในบ้านของเบรนท์ฟอร์ด2ปีในปี 2022 และ 2023 นะครับครับเกี่ยวนะเป็นเบรนท์ฟอร์ดชนะมาได้ทั้ง2เกม3-0ทั้ง2เกมเลยนะครับแต่ว่ามีเกมหนึ่งที่เซาแธมป์ตันชนะได้ก็คือ 4-1 นะครับในบ้านของเซาแธมป์ตันนะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 12 เดือนมกราคมปี 2022 นะครับเซาแธมป์ตันชนะมาได้4-1นะครับวันนี้เจอกันในบ้านของเซาแธมป์ตันอีกทีหนึ่งนะครับทำให้วันนี้เดือดราคานะครับเปิดมาให้ที่ ผู้มาเยือนนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะต่อที่ราคาปปนะครับตอนแรกก็ต่อที่เสมอนะก็ไหลขึ้นมาที่ปปแล้วตอนนี้ก็ไหลที่เสมอเช่นเดิมนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่2ควบ2ลูกครึ่งนะครับ วันนี้นะถึงแม้เบรนท์ฟอร์ดจะฟอร์มดียังไงก็ตามแต่นะครับแต่ว่าช่วงนี้เซาแธมป์ตันมาแรงนะเริ่ม ไม่ใช่มาแรงอ่ะเริ่มมีฟอร์มกลับมาแล้วครับแล้วว่าได้ผู้จัดการคนใหม่อย่างชอนไดขึ้นมาคุมทีมเนี่ยเพราะว่า ชอนไดก็เป็นกุนซือนะค่อนข้างที่จะเรียกว่าไงอ่ะ คุมทีมให้หนีตายเนี่ยค่อนข้างดีนะสำหรับชอนไดนะครับซึ่งวันนี้ผมยังเชื่อว่าชอนไดน่าทำได้นะน่าจะมีแต้มในบ้านแหละนะสำหรับเซาแธมป์ตันในวันนี้นะครับ คู่ที่4นะให้ไปต่อให้ไปลองทางด้านเซาแธมป์ตันนะครับส่วนกิจกรรมนะครับกิจกรรมใช้คู่เรอัลมาดริดและก็ลิเวอร์พูลไปเลยนะครับเพียงแค่คอมเมนต์เข้ามาในช่อง YouTube ผมนะว่าระหว่าง2ทีมนี้นะครับทีมใดเป็นทีมชนะนะครับคอมเมนต์แล้วก็แคปรูปมาส่งนะครับที่ไลน์ @s365 นะครับเพียงแค่นี้ก็จะมีสิทธิ์ชิงเงินรางวัล200 บาท10 รางวัลต่อวันแล้วนะครับก็ฝากกันไปด้วยนะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับทายกันมาเยอะๆนะครับร่วมสนุกกันได้เยอะๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันหมดทั้งหมด4คู่นะว่าวันนี้ที่หายไปเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ คู่แรกนะครับเรอัลมาดริดเจอกับลิเวอร์พูลนะครับผมให้ไปลองทางด้านลิเวอร์พูลนะครับคู่ที่2นาโปลีเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับให้ไปต่อนาโปลีนะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับไบรตันเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับให้ไปต่อทางด้านไบรตันนะครับคู่ที่4เซาแธมป์ตันเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับให้ไปลองทางด้านเซาแธมป์ตันนะครับทั้งหมด4คู่ก็มีประมาณนี้นะครับชอบใจถูกใจบทวิเคราะห์จันทร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องสุรชัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับดูบอลให้สนุกขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ